A bar บวกด้วย A เห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ อะไรเหมือนกันตรงนี้
อะไรเหมือนกัน B C D
เห็นไหมคะ ก็เอาออกมาเป็น
B C D
B C D เหลือ A bar บวก A ต่อมาตรงนี้อะไรเหมือนกันคะ B C
B C
D bar B C D bar เหมือนกัน ก็จะเหลือ B C D bar A bar บวก A
อ๋อ
นะ A bar บวก A เป็นเท่าไหร่
เป็นหนึ่ง
หนึ่ง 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 เอาแล้วนะ ก็จะเหลือ
B C
B C bar D B C D
B
B C D bar อ่ะ เอาอะไรกับอะไรดีจับคู่กัน
B
เอาคู่นี้กับคู่นี้นะ
B D
ใช่ไหม คู่นี้กับคู่นี้อะไรเหมือนกัน
B D
อะไรเหมือนกัน
B D
คู่นี้
B D
B กับ D เหรอ B กับ D นะ โอเค ก็จะได้ B
งง
D เหลือ C bar บวกกับ C ต่อมาค่ะ อันนี้ก็บวกด้วย B C D bar ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ทำไงต่อ อันนี้ตัดเหลือ
หนึ่ง
หนึ่ง ต่อมาอะไรเหมือนกันคะ
B
B เหมือนกัน เอา B ออกมาก็จะเหลือ D บวกด้วย C D bar C D บวก C D bar ทำไงดี
เราทำได้ด้วยเลยด้วยเลย
อาจารย์ใช้สูตรอะไรดีคะ
ดึงด้านใน
D บวก D bar C สูตรอะไรเอ่ย สูตรอะไรเอ่ย
C
x บวก x y x bar y เท่ากับ
x y
x บวก y เนี่ย สูตรนี้
อ๋อ
ถูกไหมคะ
ครับ
ก็จะเหลืออะไรคะตรงนี้ก็จะเหลือ x บวก y คือ
D บวก C
D บวก C ถูกไหมคะ เราก็จะได้
B
B
D บวก C
ตอบแค่นี้ก็ได้ หรือจะตอบ
B
B D บวก B C ก็ได้ นะคะ
แบบนี้นี่เอง
และ
Candy Can you get
นี่คือข้อ 1.5 โอเคนะอาจารย์ทำไปให้2ข้อ เราก็ทำแค่4ข้อ
พี่เราค่อยทำอันนี้ดีกว่าเราทำอันอื่นของที่เราต้องส่งก่อนเนาะ
อืม
ส่งเรื่อง1.1คือของเมื่อกี้ยังไม่เสร็จเลยอ่ะอีดี อันนี้ไง มาเราทำข้อ 1.1 กันเถอะ x เท่ากับ ab บวก a bar b บวก a bar b bar เท่ากับ จากสูตร เราสามารถดึง 12 11 12 12แล้วปะ10ยิ่ง11อันนี้12 12แต่บอกช้ามาก เราดึงอะไรดีแคนดี้ A เหรอ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราทำทีละตัว A A เราดึง B เราดึง B เราใช้ดินสอสบายใจ B เราดึง B ใช่ไหม A บวก A bar บวก
อ๋อ
A B bar เอาแล้วอีนี่จะทำยังไงล่ะกับ A B bar นี่
ได้เหรอ
I don't know ไอทำไปงั้น
Tapi akhirnya asyik
แต่มันเหลือไง
memang ก่อนปะ
ได้ อ๋อ get ละ get ละ เท่ากับ B อีนี่ตัดเหลือหนึ่งบวก A
A B bar
B bar แล้วก็เราสามารถทำยังไงได้บ้างกับมัน
Betul? อันนั้น B อันนั้นคูณเข้าไปได้ป่ะ
อันนี้ไงเราใช้สูตรสุดท้ายไงสูตรนี้ไง
ก็ เลยจะเป็น
x X บวก เออสูตรนั่นแหละก็จะได้เป็น something นะจะได้เป็น b บวก a bar จบ
Are you sure?
I don't sure เพื่อนเพื่อนเพื่อนเหรอ
ยังไงอ่ะคำตอบได้ยังไงอ่ะข้อหนึ่ง
ได้ไหม
ข้อหนึ่งปะ
b บวก a bar ด้วยเออ
ต่อยังไงต่อ
ใช่ปะ
ก็ทำเหมือนในนั่นน่ะเหมือน x บวก
A
x bar y อ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะข้อต่อไปน้อง
เป็น B บวก A เฉยๆหรือว่า B บาร์
a bar
ดีมากถูกปะ
ถูกแหละ
อย่าเละสิ
บ้างกับพี่
B บวก A
เก็ตไหมอ่ะ
ได้
แต่ว่ามันบาร์ทั้งสองที่เลยนะมันเป็นบาร์ทั้งหมดมันไม่ใช่บาร์
แต่มันแยกกัน
เฮ้ย
แต่มันแยกกันนะ
แต่มันแยกมันก็เท่ากับ A B ทั้งหมดเหมือนกัน
แล้วเออ
ในสูตรอ่ะ มันแยกกัน A bar ก็ B bar ใช่ไหมเท่ากับ A B ทั้งหมดบาร์
ข้อไหนข้อ
ข้อหนึ่ง
นั่นแหละ
มันมีทั้งหมดด้วยเหรอ
ใช่ใช่มันมีทั้งหมดในสูตรอะใน
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ไม่ได้
อ๋อ
เพิ่งตื่นอ่ะ
A bar A bar เท่ากับ A B ทั้งหมดบาร์
เลย
ไม่เก็ต มีทำไงอ่ะ I don't know พี่
เราทำ
เราข้ามได้อะไรได้
แล้วไปข้อสอบกันไหม
เราทำข้อสองก่อนไหม เราทำข้อสองได้ เราสามารถแก้ได้เสมอ x เท่ากับ a bar อาจารย์ได้ไหม
ข้อไหน
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่ง A B A bar B A bar โอเค อันนี้เราเอา B ออกมา โอเค ก็เหลือ B
แล้วก็
B บวกก็จะเป็น
แล้ว
B บวก A bar ถูก
ก็ A บาร์เฉยๆ
b บวก a bar
B บวก
บวก A บาร์
A bar ใช่
อ่า
ข้อหนึ่งถูก อันนี้ยังไม่สิ้นสุด
อ๋อ เฮ้ย
แสดงว่าถูกแล้ว
ใช้สูตรนั่นแหละ
แสดงว่าถูกแล้ว
ใช่ บวก A bar B bar C bar บวก A B C บวก A B bar C อะไรเหมือนกันบ้างอีนี่ A B bar ไง A B bar เราสามารถดึง A B bar ได้ A B bar bar
ขาด
มาเนาะ
ของพวกมันจะ
แล้วก็ทำให้นี่ให้เสร็จพี่เดี๋ยวเรามีเรียนต่อแคนดี้บาร์ A B C แคนดี้ไม่เหนื่อยหรอกเนาะกับคำว่า A B C อะ C bar อันนี้ก็ A C ไง A C B บวก B bar อีนี่คือหนึ่งอีนี่คือหนึ่ง ต่อไปเราจะได้เป็น A bar B bar บวก A C แล้วเราจะดึงอะไรได้บ้างมันก็ไม่มีแล้ว
ใช่ไหมมันสิ้นสุดเท่านั้นใช่ไหม
ใช่
ข้อสองไง
เหมือนกัน
มันสุดแค่นี้ปะ
ใช่
ไม่มีแล้วแหละ ไม่มีแล้วแหละ ว่ามันดึงได้อีก ดึงบ่ได้
มันดึงตัวแหละ
เท่ากับ A bar บวก B bar A
อาจารย์มันสิ้น
อาจารย์
bar B bar
สุดแล้วใช่ไหมคะ
อันไหน
อันนี้ค่ะ
ข้อ
อันนี้ A ปึ๊บอันนี้ A C B โอเค
มีอีกไหมเอ่ย
จบละ
จบแล้วโอเค ข้อ 1.4 ต่อแคนดี้ว่าไงอ่ะ 1.4 x เท่า ข้อไหนทำแล้วไม่ต้องทำ S A bar B C บวก A B bar C บวก A B C bar บวก A B C bar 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 บวก A B C bar bar บวก A B bar bar C แคนดี้อันไหนเหมือนกัน อีนี่ AC เหมือนกันนะ เราสามารถทำยังไงได้บ้างเอ่ย แคนดี้คิดซิ
จะมาดูข้อสอบอ่ะ
แบบนี้ก็แล้วกัน เราย้ายอีนี่ไปอยู่ตรงนี้ ก็จะได้เป็น A B bar C บวก A B C บวก A bar B bar C bar A C bar B C bar บวก A bar B bar C บวก A bar B C แล้วก็เราก็ดึง A ก็แล้วกัน A B C B bar บวก B C bar เราทำตัวนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันแค่นี้นะ A ทีนี้ทำไงอ่ะอองละเอิ่มตายดีเราอ้องอยู่ว่าเราทำผิดเราสามารถหาตัวซ้ำเยอะๆ B C B C B C tak ada นี่ไง A B C อยู่นี่ไงอีนี่มันอีนี่คู่กันได้โอ้จริงๆมันควรหยุดได้แล้วเนาะ